ที่จะช่วยลดปัญหาฝุ่นควัน และเป็นการสร้างอาชีพเสริมให้กับตัวเกษตรกรนะครับ ติดตามจากรายงานครับ
การเผาไหม้เศษวัสดุทางการเกษตรในหน้าแล้ง เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ภาคเหนือ การเลือกใช้เตาไบโอชาร์ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการจัดการเศษวัสดุทางการเกษตร เพราะเป็นการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ สามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนและฝุ่นละอองขนาดเล็กขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ
ตัววัสดุเกษตรโดยทั่วไปเนี่ยที่เป็นพวกเขาเผาทิ้งกัน ก็จะเป็นพวกฟางข้าวต้นข้าวโพดนะครับใบไม้กิ่งไม้หญ้าที่เผาทิ้งกัน แต่ถ้าเราเผาด้วยถังแบบนี้ เราจะได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เรียกว่าถ่านชีวภาพหรือไบโอชา ที่เราสามารถเอาไปใช้งานได้หลากหลาย
อันนี้ก็คือเตาเผาไบโอชา ห้าสิบ ลิตรนะครับ ก็อันนี้จะเป็นส่วนประกอบต่างๆ ก็คือจะมีฝาเนี่ยครับ ฝาไบโอชา แล้วก็จะมีอันนี้คือหลักๆ ก็คือจะเป็นแกนกลางตัวนี้ครับ แกนกลางไบโอชา อันนี้ก็คือจะเป็นมันจะมีรูอยู่ อยู่ตามแกนนะครับ เพื่อจะให้ความร้อนจากเชื้อเพลิงที่เราเติมเข้าไปในบริเวณตรงปล่องนี้นะครับ ให้มันมีการแผ่ความร้อนออกมาตาม ตามรูนี้เพื่อจะให้เกิดการเผาไหม้ในชีวมวลที่อยู่ในเตาเนี่ยครับ
การผลิตเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการผลิตแบบไพโรไลซิสก็คือเป็นการเผาแต่ว่าเป็นการเผาที่มีการจำกัดอากาศค่ะหรือให้อากาศเข้าไปได้น้อยที่สุด ปกติแล้วการเผาเนี่ยก็จะเป็นการเผาในที่โล่งแจ้งอย่างที่เรารู้จักกัน อันนั้นจะทำให้เกิดมลพิษนะคะเกิดแก๊สพิษเกิดขึ้นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ไอตัวที่เราเผาทิ้งเนี่ยมันก็ไม่ทำให้เกิดประโยชน์ใดๆ
เกษตรกรที่มีถังแบบนี้สามารถผลิตไบโอชาและใช้เองในบ้านได้เลย จากใบไม้กิ่งไม้หญ้านะครับจากต้นไม้ที่มีในบ้านนะครับที่จะเผาทิ้งหรือไม่ใช้แล้ว ก็เอามาใช้ได้หมดเลย แล้วอย่างที่สองที่มาใช้ได้คือใช้ผสมทำปุ๋ยหมัก จะช่วยเร่งกระบวนการปุ๋ยหมักจาก สาม เดือนเนี่ยให้ลดลงอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลดได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ อย่างเกษตรกรบางที่เอาไปผสมกับ มูลไส้เดือนนะครับก็ทำให้ช่วยเพิ่มมูลค่าของมูลไส้เดือนแล้วเอามาใช้ปลูกพืชได้ดีขึ้น
นี่เป็นหนึ่งความพยายามในการนำนวัตกรรมเข้ามาช่วยลดปัญหาฝุ่นควันในพื้นที่ภาคเหนือ ให้การจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรจากการทำถ่านชีวภาพ และใช้ในการบำรุงดินเป็นการช่วยลดต้นทุนในการทำการเกษตรได้ด้วยค่ะ Gen C Reporter นักศึกษาสาขาการสื่อสารดิจิทัล คณะสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ รายงานค่ะ